โพสต์นี้ทั่วโลกอิจฉาครั้งลิงไทยนั่นเอง และเปิดโพสต์ลิซ่าBLACKPINKถึงลิงไทยอย่างอ่านแล้วใจฟูคนทั้งโลกเลยทีเดียว แล้วมาเมืองไทยที่ไร้รู้สึกแฮปปี้เหมือนได้กลับบ้านจริงๆสำหรับศิลปินสาวคนเก่งอย่างลิซ่ามาริสา มโนบายหรือลิซ่าBLACKPINKล่าสุดเพิ่งจะขึ้นคอนเสิร์ตไปใหญ่เมื่อคอนเสิร์ต BLACKPINK on Tour สี่สาว BLACKPINK นั่นเอง ซึ่งก่อนที่ช่วงหนึ่งที่ลิซ่านั้นได้พูดถึงเวทีว่าทุกครั้งที่มาไทยหนูก็รู้สึกว่าเหมือนที่ได้มาเติมน้ำมันเหมือนมาเติมพลังอาจอาจจะเป็นเพราะว่าที่บ้านเราหนูก็ด้วยนะคะ แต่แค่ได้มาในโมเมนต์นี้ก็ได้มองว่าตาทุกคนที่รู้สึกแล้วว่าทุกคนนั้นก็ยังคอยกำให้กำลังใจหนูอยู่ตลอดเวลาขอบคุณมากๆค่ะ และเหล่าและสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาลิซ่านั้นก็ได้เดินทางกลับเกาหลีใต้และเป็นที่เรียบร้อยเพื่อไปลุยงานต่อและก่อนกลับมาเธอก็ยังได้โพสต์ ภาพช่วงเวลาดีๆและในประเทศไทย พร้อมกับฝากข้อความไปถึงลิงก์ชาวไทยอีกว่าลิงก์ไทยที่เยี่ยมจริงๆสุดยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ สุดยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ และจริงๆนะคะ